สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มาดูเลขนำโชคในงวดวันที่ 1 กันยายนกันนะคะสำหรับในงวดนี้ค่ะ มองว่าคนสิงห์มีโอกาสถูกหวย มีโอกาสได้โชคค่ะ จากรูปดวงตัวอย่างนะคะ จะเป็นรูปดวงในวันที่ 30 สิงหาคมหลังเที่ยง จนถึงเวลาที่หวยออกนะคะ รูปดวงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งดาวการเงินและดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จ จะโคจรมากลุ่มลัคนาของคุณค่ะ เลยทำให้คนสิงห์เนี่ยมีโอกาสลุ้นน่าจะได้โชคใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรื่องของการเงินและความสำเร็จนะคะ โคจรมากลุ่มลัคนา เลยมองว่าดาวพุธหรือเลข4เนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับตัวคุณในงวดนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ ดาวพุธหรือเลข4เนี่ยเป็น เทพที่เกี่ยวข้องกับ communication การสื่อสารการติดต่อการพูดการค้าการขาย ดาวการเงินเลข4โคจรวิ่งมาถึงตัวเลยนะคะ แสดงว่าโชคของคุณเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไป ไขว่คว้านะคะ กระตือรือร้นนะคะ หรือไปแบบดูหาตามแบบสื่อโซเชียลเขาจะวิ่งมาหาตัวเราเองนะคะ เลขนี้นะคะ เลยอาจจะเป็นว่านะคะ อาจจะมีคนยัดเยียดนะคะ เลขนี้ให้กันกับคุณในช่วงวันที่ 30 สิงหาหลังเที่ยง จนถึงช่วงเวลาหวยออกนะคะ เช่นนะคะ แฟนคุณอาจจะบอกว่าช่วยแทงเลขนี้หน่อย หรือพวกเดียวกัน เช่น เพื่อนที่ทำงานนะคะ อาจจะขอให้ช่วยแทงตัวนี้หน่อย หรือมันอาจจะเป็นข้อมูลบางอย่างที่พุ่งเข้ามาหาตัวคุณเลยนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้ค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องของเอกสาร เช่นพวกบิล นะคะ พวกกระดาษต่างๆ สมมุตินะคะ ดาวพุธเนี่ยเลข4เจอกับดาวเสาร์เลข7ฝั่งตรงข้ามนะคะ ดาวเสาร์มาจากภพอรินะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะพาคนใกล้ชิดอาจจะเป็นคุณแม่นะคะ ไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ได้คิวเบอร์มานะคิวเบอร์ในช่วงเวลาเนี้ยโดดเด่นนะ มันมีเลข4หรือเปล่า หรือเลขอะไรที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจ เพราะอยู่ดีๆอาจจะเกี่ยวข้องกันกับชีวิตของคุณ แล้วคุณรู้สึกปิ๊งแวบนะคะ มันจะต้องเป็นเลขที่คุณเจอในช่วงวันที่ 30 สิงหาหลังเที่ยงจนถึงเวลาหวยออกเท่านั้นนะคะ เพราะว่ารูปดวงที่ให้ไว้ค่ะจะเป็นช่วงเวลานั้นค่ะ หรือมันอาจจะเป็นห้องตรวจหมายเลขที่ หรือมันอาจจะเป็นยอดใบเสร็จเลขที่เท่าไหร่นะคะ พวกดาวพุธคือเอกสารนะคะ หรือบิลนั่นน่ะค่อนข้างชัดเจน ถ้ามันเป็นบิลที่คุณได้ เอกสารอะไรบางอย่างที่คุณได้มาจากคนใกล้ชิด เลขนั้นจะเป็นเลขนำโชคของคุณในวันที่ 1 กันยายน ทีนี้ตามรูปดวงเนี่ยนะคะ ในวันที่หวยออกเนี่ยเลข 2 กับเลข 4 คือดาวจันทร์กับพุธนะคะท่านจะย้ายราศีในวันนี้นะคะทำให้ดาว2ดวงนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลหรือมีกำลังในวันดังกล่าวนะคะแล้วเลข 2 กับเลข 4 จันทร์พุธเนี่ยท่านก็เป็นดาวคู่มิตรกันด้วยค่ะแถมดาวจันทร์เลข2เนี่ยท่านจะโคจรมากุมลัคนาของคุณนะคะประมาณ2ทุ่มก็เลยให้ไว้24นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ17เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟค่ะเมื่อกี้คือดาวคู่มิตรนะและอันเนี้ยจะเป็นดาวคู่ธาตุไฟซึ่งก็จะมีอิทธิพลถึงคนสิงห์ด้วยค่ะเพราะว่าอยู่ในมุมกุมและเล็งกันนั่นเองนะคะแล้วดาว2ดวงนี้ค่ะ1กับ7นะคะท่านก็ได้ กำลังเข้มแข็งก็คือได้วรโคนวางคือได้ตำแหน่งทั้งในจักรราศีและนวางจักรนะคะเหมือนแบบเข้มแข็งมากๆเหมือนเป็นสส2สมัยนักโอลิมปิกเหรียญทอง2สมัยซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบเข้มแข็งมากๆนะคะแล้วเป็นดาวคู่ธาตุทำให้เกิดความแรง แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยก็เป็นเกษตรแล้วกำลังจะมีดาวจันทร์มากุมด้วยนะคะในช่วง2ทุ่มก็เลยให้ไว้อีกดวงหนึ่ง ส่วนในภพการเงินของคุณค่ะมีเลข6ลอยอยู่นะคะ คุณก็อาจจะมีโชคจากเลข6นี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราถอดรหัสดวงดาวออกมาแล้วอะค่ะเลข6ดวงนี้นะคะเจอกับเลข9เลข8เลข3นะคะในภพปุตตะมรณะและลาภะเลยเหมือนว่าคุณอาจจะได้โชคจากเด็กนะคะได้โชคจากเด็กเนี่ยอาจจะเป็นเด็กต่างชาติที่ป่วยนะคะหรืออาจจะเป็นลูกเทพก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กอย่างเช่นไอ้ไข่อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือขอให้คุณลองดูข่าวสารดูค่ะว่าในช่วงวันที่30สิงหาหลังเที่ยง จนถึงเวลาที่หวยออกคุณบังเอิญไปเจอฟีดข่าวที่เกี่ยวกับไอ้ไข่ หรือที่เกี่ยวกับเด็กต่างชาติที่ป่วยแล้วมันมีเลขอะไรที่โดนใจหรือใกล้เคียงกับความรู้สึกคุณที่มันแบบปิ๊งแวบขึ้นมามีเกี่ยวกับเอกสารมีเกี่ยวกับบิน เช่นมีการบูชาไอ้ไข่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีเลขนะคะรหัสของไอ้ไข่พร้อมเอกสารค่าบูชาอย่างนี้ก็ได้นะคะเช่นมีไอ้ไข่หลายเนื้อนะคะไอ้ไข่เนี่ยกี่ จะทำเนื้อนี้กี่องค์นะบูชาเท่าไหร่เอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนว่าคุณจะได้โชคจากเด็กที่เป็นลูกเทพนะคะหรืออาจจะเป็นเด็กต่างชาติเนี่ยค่ะที่เขาเจ็บป่วยไม่สบายในช่วงเวลานั้นมันมีข่าวอะไรบางอย่างที่คุณได้รับรู้มาจากเพื่อนร่วมงานจากญาติพี่น้องหรือจากสื่อ ข่าวสารอย่างนี้ก็ได้นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะแล้วมันมีเลขอะไรบางอย่างที่สัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้บ้างนะคะและเป็นเลขที่รู้สึกว่าใกล้เคียงกับชีวิตเรานะเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นเกษตรนะคะตัวตนแบบ ของคุณน่ะนะคะกลับมาอยู่จุดเดิมเลยเหมือนเลขนี้มันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกปิ๊งแวบขึ้นมาเลขนั้นถือว่าเป็นเลขนำโชคให้คุณกับคุณในงวดนี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเลขนำโชคใน EP นี้แล้วพบกันใหม่งวดหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ